สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกใหม่ทุกท่านนะครับสำหรับใครที่สมัครสมาชิกมาแล้วแล้วได้รหัสสมาชิกนะฮะเก็บรหัสสมาชิกนี้เอาไว้ให้ดีๆนะครับถือว่าเป็นรหัส ATM เลยเพราะมันสามารถสร้างรายได้ให้กับเราได้นอกเหนือจากที่เราได้มีสิทธิ์ซื้อสินค้าในราคาสมาชิกที่สาขาจอห์นคอยทั่วโลกไปซื้อที่ไหนก็ได้นะครับเพื่อนๆจะซื้อผ่านผมหรือไม่ซื้อผ่านผมก็ได้ใช้รหัสสมาชิกของตัวเองก็ได้เหมือนกันเพราะตอนนี้เพื่อนๆมีสถานะเดียวกับผมเลยนั่นคือเป็นสมาชิกของ Joy and Coin Corporation นะครับไม่ว่าเพื่อนๆจะประทับใจในสินค้าตัวไหนรหัสสมาชิกนี้มันสามารถทำให้เพื่อนๆต่อยอดสิทธิประโยชน์อะไรอื่นๆได้อีกมากมายเลยทีเดียวเพื่อนๆอาจจะคิดว่าเฮ้ยฉันสมัครสมาชิกมาเนี่ยฉันอยากจะได้แค่ราคาสมาชิกเฉยๆอยากจะได้ราคาส่วนลดโอเคครับเพื่อนๆได้สิทธินั้นเดี๋ยวนี้เลยแต่เพื่อนๆยังได้สิทธิประโยชน์อะไรอีกมากมายเริ่มแรกเลยนะครับเพื่อนๆลองไปเช็คดูก่อนว่ารหัสสมาชิกของเพื่อนนั้นชื่อถูกต้องหรือไม่รายละเอียดถูกต้องหรือไม่เข้ามาในปุ่มที่ผมได้จัดเตรียมเอาไว้ได้เลยนะครับใครที่มีรหัสสมาชิกแล้วทีนี้แหละเราได้เป็นสมาชิกของบริษัทจอห์นคอยคอร์ปอเรชั่นนะครับบริษัทจอห์นคอยเนี่ยนอกเหนือจากสินค้าที่เราประทับใจแล้วเรายังมีสินค้าอีกมากมายหลายหมื่นรายการเลยนะครับครอบคลุมทุกด้านการใช้ชีวิตแล้วสามารถที่จะเปลี่ยนทุกๆรายจ่ายให้กลับมาเป็นรายรับเพียงแค่เปลี่ยนที่ซื้อเราสามารถที่จะสร้างรายได้คืนกลับจากการบริโภคสินค้าของตัวเราเองและคนที่เรารักนะครับแต่ถ้าเกิดใครบอกว่าเฮ้ยฉันไม่ได้สนใจรายได้เพิ่มเติมเนี่ยไม่ได้สนใจรายได้เสริมเรามีโอกาสที่จะแนะนำบอกต่อผู้คนได้ครับผมเนี่ยเป็นผู้ที่แนะนำบอกต่อครับทำให้ปัญหาของผู้อื่นปัญหาของคนที่ผมรักปัญหาของคนที่ผมรู้จักได้รับการแก้ไขซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยบริษัทจอห์นคอยบอกว่าเรามีโอกาสสร้างรายได้จากการทำแบบนี้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะสินค้าของจอห์นคอยทุกชิ้นมันมีคะแนนครับคะแนนเหล่านี้จะสะสมในรหัสสมาชิกของเพื่อนๆเองเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องไปสะสมในรหัสสมาชิกของใครรหัสสมาชิกนี้จะไปปันผลเป็นรายได้ตามแผนการตลาดของจอห์นคอยครับเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยเอามาจากไหนล่ะไอ้พวกรายได้พวกนี้จริงๆเนี่ยคือการทำการตลาดหรือการขายสินค้าเนี่ยผู้ผลิตเนี่ยจะมีงบประมาณอยู่ที่ประมาณ 30% ส่วนอีก 70% เป็นค่าโฆษณาค่าทำการตลาดแต่สินค้าของจอห์นคอยทุกชิ้นไม่จำเป็นต้องทำค่าโฆษณาเพราะฉะนั้นเขาก็เลยนำมาเป็นปันผลเป็นวิศวกรรมทางธุรกิจของการตลาดจอห์นคอยที่เอา 70% นี้มาแบ่งปันให้กับเราและคนที่อยู่ในองค์กรของเราถือว่าเป็นสหกรณ์อย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆไม่ต้องซีเรียสครับผมว่าเฮ้ยจอห์นคอยคือธุรกิจเครือข่ายธุรกิจอันนี้หรือเปล่าต้องบังคับรักษายอดหรือเปล่าฉันจะต้องไปขายของหรือเปล่าไม่ต้องซีเรียสครับใครใครที่จะค้าก็ค้าใครใครที่จะขายก็ขายใครจะทำธุรกิจแบบไหนก็ทำเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องทำขายตรงเพราะจอห์นคอยเนี่ยฟรีสไตล์ครับเป็นธุรกิจที่มีอยู่3โมเดลยักษ์ใหญ่ปนกันอยู่ครับผมเพื่อนๆจะทำเป็นธุรกิจเครือข่ายก็ได้จัดการผลประโยชน์แบบเครือข่ายได้หมดหรือจะทำเป็นแบบสะดวกซื้อหรือจะเป็นแฟรนไชส์หรือเพื่อนๆจะซื้อมาขายไป ซื้อเองใช้เองทำเองก็ได้ครับเราก็มีรายได้ปันผลตามแผนการตลาดที่เราได้วางผังสายงานเอาไว้จากการบริโภคของตัวเราเองโดยรหัสสมาชิกนี้นะครับเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องถูกบังคับรักษายอดใดทั้งสิ้นไม่มีค่าธรรมเนียมรายเดือนไม่มีค่าธรรมเนียมรายปีไม่ต้องต่ออายุสมาชิกไม่ต้องเปิดบิลใดๆทั้งสิ้นสำหรับใครที่มีการแนะนำคนอื่นเนาะแล้วเขาก็บอกว่าเฮ้ยอยากจะเป็นสมาชิกด้วยทำยังไงดีไม่ยากครับเพียงแค่หน้าสำเนาบัตรประชาชนของเราเพื่อยืนยันตัวตนครับแล้วก็ส่งสำเนาหน้าบุ๊กแบงค์ธนาคารครับไม่ว่าจะเป็นธนาคารกรุงเทพไทยพาณิชย์หรือกสิกรไทยเพื่อพอเวลาเรามีรายได้ปันผลจอนคอยก็จะได้โอนเงินเข้าบัญชีนั้นๆของเพื่อนๆโดยในการสมัครสมาชิกของจอนคอยนะครับจะอยู่ที่450 บาทเท่านั้นครั้งเดียวตลอดชีวิตสิทธิพิเศษนี้จะติดตัวเพื่อนๆตลอดไปไม่มีค่าธรรมเนียมรายเดือนไม่มีค่าธรรมเนียมรายปีไม่ต้องต่ออายุใดๆทั้งสิ้นและไม่มีการบังคับรักษายอดหรือไปเปิดบิลสมัครเป็นสมาชิกก็เหมือนสมัครเป็นสมาชิกของเซเว่นแมคโครโลตัสอะไรประมาณนี้แต่การสมัครสมาชิกที่นี่ครับหลังจากที่เราได้ชำระเงินเรียบร้อยแล้วส่งเอกสารหลักฐานเรียบร้อยแล้วเราจะได้ครับคู่มือในการทำธุรกิจ1เล่มนะครับแคตตาล็อกสินค้า1เล่มแล้วก็สินค้าทดลองใช้ครับนั่นคือยาน้ำสมุนไพรจีนยงเหิงขนาด175 ซีซีมูลค่า800 บาทให้ใช้กันฟรีๆเลยเพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปรับที่สาขา JC Shop ใกล้บ้านเพื่อนๆก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าให้ผมจัดส่งก็อาจจะมีค่าจัดส่งบวกเพิ่มด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์นี้วันนี้ผมได้เก็บสิทธินี้เอาไว้ให้เพื่อนๆเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆสามารถที่จะเข้ามาใช้เพื่อรับของสมนาคุณตรงนี้ได้เลยด้วยการชำระค่าสมัครสมาชิก450 บาทเท่านั้น1คนสมัครได้เพียงแค่1ครั้งเท่านั้นนะครับหลังจากนั้นก็มีการบริโภคครับบริโภคต่อไปเรื่อยๆครับถ้าเกิดเรามีการบริโภคครบ 3,825 คะแนนเมื่อไหร่เราจะได้เป็นรหัสสมาชิกที่ชื่อว่า Gold Distributor หรือ GD หรือพูดง่ายๆคือเปลี่ยนจาก Member หรือสมาชิกทั่วๆไปกลายมาเป็นหุ้นส่วนพอเราเป็นหุ้นส่วนแล้วทีนี้แหละครับผมเราจะมีรายได้คืนกลับจากการบริโภคของตัวเราเองมีการสะสมคะแนนเพื่อรับเงินคืนกลับสะสมคะแนนเพื่อรับรายได้คืนกลับในส่วนของแผนการตลาดของจอนคอยอันนี้เอาให้เห็นชัดๆเลยนี่คือรายได้ที่ผมได้จากการบริโภคของผมเองและมีการจับคู่จ่ายด้วยนะถ้าเกิดเราสะสมคะแนนฝั่งซ้ายครบ 3,400 คะแนนฝั่งขวาครบ 3,400 คะแนนเมื่อไหร่จับคู่จ่ายได้1คู่รับ 1,000 บาทซึ่ง 3,400 คะแนนนี้ไม่ใช่คะแนนของเราอย่างเดียวนะครับแต่เป็นคะแนนของทุกคนที่อยู่ใต้รหัสสมาชิกของเราไม่ว่าเราจะรู้จักหรือไม่ไม่ว่าคนคนนั้นเขาจะมาจากที่ไหนก็แล้วแต่เขาสะสมทั้งหมดครับค่าครบ 3,400 คะแนนเมื่อไหร่ก็จับคู่จ่ายได้ทันทีนะครับเราก็สามารถมีโอกาสสร้างรายได้เสริมอีกหนึ่งช่องทางซื้อที่อื่นเราได้ของแถมอะไรไหม ไม่ครับซื้อของ100 บาทก็ได้สินค้า100 บาท แต่ที่นี่ครับได้สินค้าในราคา100 บาทแล้วยังได้คะแนนสะสมเพื่อรับเงินปันผลกับจอยคอยได้อีกด้วยนะครับที่สำคัญกว่านั้นก็คือคนที่เป็นสมาชิกเราสามารถที่จะเข้าไปใช้บริการของ Joy and Coin หรือ JCI Mart ที่ไหนก็ได้จากทั่วโลกเลยนะครับซึ่ง Joy and Coin เนี่ยมีสินค้ามากมายครับทั้งสินค้าอุปโภคบริโภคความงามสุขภาพเกี่ยวกับรถยนต์เกี่ยวกับการเกษตรเกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้ากลุ่มประกันกลุ่มเติมเงินมีมากกว่า 30,000 รายการนะครับครอบคลุมทุกด้านการใช้ชีวิตเลยและสินค้าทุกชิ้นมีคะแนนครับเราสามารถที่จะเปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อก็สามารถเปลี่ยนกิจวัตรให้กลายมาเป็นกิจการของเราได้นะครับแล้วแต่เลยว่าเพื่อนๆอยากจะซื้ออะไรผมเนี่ยซื้อทุกเดือนครับไม่ใช่ว่าถูกบังคับซื้ออะไรหรอกนะแต่ว่าสบู่บ้านผมหมดแป้งบ้านผมหมดโรลออนบ้านผมหมดผมก็ต้องซื้อเป็นธรรมดาสำหรับในเรื่องของสินค้าที่เป็นตัวชูโรงเนี่ยมีหลายตัวนะของจอนคอยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่เรียกว่าหยงเหิงเป็นสมุนไพรในเครือของจอนคอยที่ยอดขายติดอันดับหนึ่งของสินค้าสุขภาพของจอนคอยหรือจะเป็นปุ๋ยก็ได้ปุ๋ยของเราก็มีประสิทธิภาพมีคุณภาพมากมายที่อื่นมีอะไรเราก็มีที่อื่นไม่มีอะไรเราก็มีเช่นเดียวกันผมถึงบอกไงฮะว่าจอนคอยเนี่ยหลังจากที่เราได้เป็นสมาชิกแล้วเรายังมีสิทธิประโยชน์อีกมากมายหลายอย่างเลยถ้าเกิดว่าใครอยากจะเอาสินค้าของตัวเองไปฝากขายในจอนคอยก็สามารถทำได้หรือจะเปิดเป็นแฟรนไชส์เปลี่ยนบ้านเป็นร้านค้าก็สามารถทำได้จะเปลี่ยนเป็นร้านตัวเองเป็นร้านปุ๋ยก็สามารถทำได้นี่แหละคือความมั่นคงของจอนคอยครับเพื่อนๆไม่ต้องซีเรียสเลยว่าเอ้ยจอนคอยเป็นแชร์ลูกโซ่หรือเปล่าไม่ใช่ครับจอนคอยไม่ใช่แชร์ลูกโซ่แต่จอนคอยเป็นธุรกิจอีกหนึ่งธุรกิจที่สามารถแชร์ทรัพยากรร่วมกันได้เราอยากจะสร้างรายได้จากช่องทางไหนจอนคอยมีเครื่องไม้เครื่องมือให้ได้ช็อปได้ชมได้ใช้เพียบไปหมดเลยนะครับทั้งคะแนนเอาไว้แลกซื้อสินค้าในราคาที่ถูกลงกว่าเดิมหรือโปรโมชั่นของสมาชิกหรือสิทธิพิเศษในการไปใช้บริการที่สาขาต่างๆทั่วโลกของจอนคอยได้เลยอันนี้จะต้องเป็นรหัสสมาชิกเท่านั้นนะครับถึงจะเข้าไปใช้ได้ไม่งั้นเราก็จะต้องซื้อในราคาที่เป็นราคาทั่วไปที่แพงกว่าราคาสมาชิกซะอีกถ้าเกิดใครมาเจอคลิปวิดีโอนี้แล้วยังไม่มีรหัสสมาชิกติดต่อผมได้เลยนะครับตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตีนี้ข้างๆเนี่ยเดี๋ยวผมสมัครให้ก่อนแล้วพอสมัครให้ปุ๊บวันรุ่งพรุ่งนี้เพื่อนๆสามารถที่จะเอารหัสสมาชิกนี้ไปใช้ที่สาขาจอนคอยใกล้บ้านเพื่อนๆได้เลยและเพื่อนๆจะได้ผมเป็นที่ปรึกษาทางธุรกิจเป็นที่ปรึกษาทางด้านการใช้สินค้าของจอนคอยทุกชิ้นของจอนคอยอีกด้วยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยมีระบบ e-wallet ครับที่จะช่วย support เพื่อนๆฮะในการสมัครสมาชิกให้กับคนใหม่สั่งซื้อสินค้าให้กับเพื่อนๆส่งสินค้าให้กับเพื่อนๆหรือลูกค้าของเพื่อนๆเองจะส่งถึงบ้าน 100% ครับเพื่อนๆไม่ต้องเดินทางออกไปไหนและไม่ต้องแพ็คของส่งให้กับลูกค้าของเพื่อนไม่ต้องสต็อกของด้วยซ้ำเพราะผมมีระบบนี้คอย support ให้กับเพื่อนๆนี่แหละเครื่องไม้เครื่องมือของสมาชิกของจอนคอย ใครที่มีแล้วสุดยอดมากครับ เพื่อนๆไม่ได้เป็นแค่ผู้บริโภคเดียว แต่เพื่อนๆได้เป็นหุ้นส่วนแล้ว เพื่อนๆสามารถที่จะสร้างรายได้ได้ นอกจากนี้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะสร้างรายได้บนโลกออนไลน์ ผมนักธุรกิจในทีม Elite SC ทีมออนไลน์เบอร์หนึ่งของบริษัทจอห์นคอยก็พร้อมที่จะสอนเพื่อนๆครับ สอนแบบออฟไลน์ก็ได้ สอนแบบออนไลน์ก็ได้ มีเครื่องไม้เครื่องมือในการทำการตลาดอีกมากมายที่ให้เพื่อนๆได้ใช้กันฟรีๆนะครับ มีการระบบการเรียนการสอนแบบนี้แบบนี้และแบบนี้เป็นต้น นี่แหละคือจอห์นคอยและ Elite SC ในเครือข่ายของตัวผมเองนะครับ เพื่อนๆจะสร้างรายได้จากกิจการนี้ยังไงก็แล้วแต่ได้หมดเลย หรือถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะแค่ใช้สินค้าเฉยๆก็ได้ครับ ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร แต่การใช้สินค้าของเพื่อนสามารถที่จะสะสมคะแนนเพื่อรับเงินปันผลหรือรับรายได้คืนกลับของเพื่อนๆได้เหมือนกันนะครับ รายได้นี้เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องเอาไปขายของอะไรนะ ไม่ต้องไปร้องแร่แหกกระเชิง หรือยัดเยียดให้ซื้อของขายของอะไรอย่างนี้ เพียงแค่เพื่อนๆมีการแนะนำบอกต่อทำให้คนที่เรารักมีการบริโภค มีการบริโภค มีการสมัครเป็นสมาชิก ให้เขาบริโภคผ่านเรา เรามียอดเราก็ส่งให้ผม เดี๋ยวผมจัดการให้ เดี๋ยวผมส่งสินค้าให้กับลูกค้าของเพื่อนได้ เพื่อนๆเพียงแค่เป็นสะพานเฉยๆ สะพานที่จะแนะนำบอกต่อสิ่งดีๆเหล่านี้ ที่เพื่อนๆกำลังประทับใจอยู่นี้ ให้กับคนที่เรารู้จักด้วย คะแนนทุกๆ คะแนนที่มีการบริโภคผ่านตัวเพื่อนๆเอง คะแนนเหล่านี้สะสมเป็นคะแนนให้กับเพื่อนๆ เพื่อเป็นรายได้คืนกลับให้กับเพื่อนๆได้ครับ ไม่ต้องค้าไม่ต้องขายไม่ต้องสต็อกของเป็นสะพานอย่างเดียว รับออเดอร์กับคนที่เรารู้จักมา แล้วส่งไม้ต่อให้กับผม เดี๋ยวผมส่งสินค้าให้กับลูกค้าของเพื่อนได้ แล้วคะแนนนั้นผมก็เอามาลงให้กับเพื่อนๆนี่แหละ เพื่อนๆก็สามารถที่จะสะสมคะแนนในส่วนนี้ได้ไปพร้อมๆกับการบริโภคของตัวเพื่อนเอง หรือถ้าเกิดกรณีที่ผมอยากจะซื้อหยงเหิง อยากจะซื้อปุ๋ย แต่รหัสสมาชิกของผมเต็มแล้ว ผมอาจจะเอาคะแนนไปลงให้กับเพื่อนๆได้ เพราะจอห์นคอยไม่ได้ fix ครับว่าคะแนนนั้นต้องเป็นของการซื้อของเพื่อนๆเท่านั้นไม่ครับ คะแนนนั้นมาจากที่ไหนก็ได้ ถ้าเกิดลงรหัสของเพื่อนๆ หรือลงรหัสที่อยู่ใต้รหัสสมาชิกของเพื่อนได้หมดเลย เพื่อนๆ ได้สิทธิประโยชน์นี้ทั้งหมดเลย ไม่ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง นี่แหละคือความโดดเด่นของจอห์นคอยครับ เก็บทุกๆ คะแนนกินลึกลงไปทุกชั้น 100% และสามารถเปลี่ยนทุกๆรายจ่ายให้กลับมาเป็นรายรับเพียงแค่เปลี่ยนที่ซื้อให้กับตัวเราได้ครับ อันนี้ไอเห็นภาพแบบว่าให้เห็นคร่าวๆเลยเนาะ เพื่อนๆจะเปิดเป็นแฟรนไชส์เพื่อนๆอาจจะเปิดเป็นสหกรณ์ได้หมดเลย นี่แหละคือเรื่องราวดีๆของบริษัทจอห์นคอยคอร์ปอเรชั่นที่เพื่อนๆได้เป็นสมาชิกนั่นเอง ที่สำคัญกว่านั้นนั่นคือจอห์นคอยบอกว่า 1 คนสามารถมีรหัสสมาชิกของตัวเองได้สูงสุดถึง 15 ศูนย์ธุรกิจด้วยกัน วันนี้เพื่อนๆมีกี่รหัสแล้วครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะสร้างรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น อยากจะ 2 เด้ง 3 เด้งหรือ 4 เด้ง คูณ 2 คูณ 3 หรือคูณ 4 ในรายได้ที่เพื่อนๆจะได้ไปก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกแบบหลายๆ รหัสสมาชิกก็ได้นะครับ แล้วรหัสสมาชิกนี้ยังสามารถเป็นมรดกตกทอดให้กับลูกกับหลานเราได้ด้วยนะครับ เราได้รายได้ขนาดไหนลูกหลานเราก็จะได้รับรายได้มากมายขนาดนั้น แถม ยังสามารถที่จะสะสมคะแนนสะสม point ในการไปเที่ยวรอบโลกกับจอห์นคอยได้อีกด้วยนะครับนี่ครับเห็นไหมเราทำงานกันเป็นทีมครับเพื่อนๆอยู่กับผมเพื่อนๆได้เป็นทีมงานผมแล้วครับเพื่อนๆอยากจะสร้างรายได้ในกิจการนี้แบบไหนได้หมดครับเพื่อนๆอยากจะซื้อกินซื้อใช้มีข้อสงสัยในการใช้สินค้า ถามผมได้อยากจะพัฒนาเป็นนักธุรกิจถามผมได้อยากจะสร้างรายได้เพิ่มเติมจากงานประจำที่เราทำอยู่ถามผมได้ได้หมดเลยนี่แหละคือเครื่องไม้เครื่องมือของเราและโอกาสที่เพื่อนๆจะได้ในอนาคตถึงแม้เพื่อนๆจะยังไม่อยากได้ในวันนี้แต่สิทธิประโยชน์นี้เป็นของเพื่อนๆแล้วครับผมมีความยินดีอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับเพื่อนๆในวันนี้ใครมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมติดต่อผมได้โดยตรงนะครับตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้หรือคลิกชมข้อมูลตามปุ่มที่ผมได้จัดเตรียมเอาไว้ได้เลยอยากจะสร้างกิจการนี้อยากจะสร้างรายได้หรืออยากจะสร้างสิทธิประโยชน์ของเพื่อนๆในสถานะไหนผมสามารถ support ให้กับเพื่อนๆได้ทุกตำแหน่งครับแล้วพบกันครับสวัสดีครับ